โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน add-on ที่ชื่อว่า Vanilla 3D นั่นเองนะครับ จะเป็น add-on ที่เอาไว้ทำให้พวกอาวุธของเรานะครับ กลายเป็นรูปแบบ 3D นะมันก็จะดูแบบน่าเล่นมากขึ้นนะฮะ อุปกรณ์ทั่วไปเลยนะครับ อาวุธทั่วไปเลยนะ จะเปลี่ยนแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งดาบขวานจอบอีเตอร์พลั่วนะฮะหลักๆนะครับ แล้วก็ธนูพวกนี้นะฮะ พวกค้อน แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของ add-on นี้เลยก็คือ Trident นะครับ ซึ่ง Trident สวยที่สุดแล้วฮะแล้วก็โล่ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งโอเคครับ ถ้าเราเอามาใส่กับ Add-on Action and Stuff นะครับ มันจะเข้ากันแล้วก็ลงตัวแบบสุดๆเลยฮะ ด้วยความที่มันทำออกมาให้ดูเหมือนแบบเป็น 3D อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ธนูดูเหมือนจะติดของ Action and Stuff เป็นหลักนะครับ ก็ที่เหลือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ cool ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ วิธีการดาวน์โหลดนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็คนทำก็คือคนนี้นะครับเมโลอาวุธหรืออุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือ Trident ค้อน ธนู แล้วก็โล่นะครับ ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นเขาก็จะเด้งเว็บนี้มานะครับ ก็ปิดหน้าคุกกี้ไปนะ เราก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเขาก็จะขึ้นเว็บไซต์นี้นะครับ เราก็ get Vanilla 3D แบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกโฆษณานะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมจะข้ามไปสักอัน 2 อัน แล้วก็กดสนใจอันนี้นะครับ แล้วก็กด learn more นะครับ เพื่อเข้าไปยังเว็บไซต์ของเขานะฮะ จากนั้นก็เลือกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเขานะครับ จากนั้นก็กดเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถปิดหน้าพวกนี้ไปได้เลยนะครับ เราก็กลับไปยังแท็บหลักนะครับ แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เรารอประมาณ 10 วินะครับพอเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด get vanilla 3D เลยนะครับ เขาก็จะส่งเราไปยังเว็บปลายทางนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดที่ Media File เลยนะครับ จากนั้นเราก็เปิด Minecraft ขึ้นมาเลยครับ การ setting ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ setting แล้วก็เลื่อนไปที่ global resource pack นะฮะ แล้วก็ไปเอาอันที่ active ออก แล้วก็ไป active 3D Vanilla ของเรานะครับ แค่นี้ก็เข้าเล่นได้ปกติเลยนะครับ โอเคครับ ก็แนะนำ Add-on ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วน Add-on Action and Stuff นะครับ ช่องเราก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในช่องของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้แนะนำ Add-on ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ